สวัสดีค่ะ มีหลายท่านนะคะสอบถามเข้ามาว่าเป็นไตวายระยะสุดท้ายหรือว่าระยะที่ห้าหายได้หรือเปล่านะคะ แล้วก็ไม่ต้องฟอกไตได้ไหม เดี๋ยววันนี้รดามาแชร์นะคะ แบ่งปันเพื่อนๆว่าไตวายระยะที่ห้าจะหายได้หรือไม่ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เรามาทำความรู้จักกันก่อนว่า ไตระยะที่ห้าคือดูอย่างไงนะคะ ก็คือเราก็ไปตรวจเลือดนี่แหละค่ะ ตรวจเลือดที่โรงพยาบาลนะคะ หรือว่าคลินิกได้เลย ก็จะทราบผลตรวจเลือดมานะคะ และในผลตรวจเลือดนั้นคุณหมอก็จะบอกเราว่าเป็นไตระยะที่เท่าไหร่ค่ะ บางท่านอาจจะไม่ได้ผลตรวจเลือดมานะคะ ก็ลองถามคุณหมอกลับไปก่อนค่ะว่าเป็นไตวายระยะที่เท่าไหร่ แล้วก็ค่า จี เอฟ อาร์ อยู่ที่ อยู่ที่เท่าไหร่แล้วนะคะ เพราะว่าสมมติว่าถ้าท่านอยู่ในระยะที่สาม ระยะที่สามเขาก็แบ่งเป็นสองช่วงนะคะ คือ สาม เอ กับ สาม บี และการดูแลก็จะต่างกันนั่นเองค่ะ อย่างในระยะ สาม เอ นะคะ ค่า จี เอฟ อาร์ ก็อยู่ที่ สี่สิบห้าถึงห้าสิบเก้า ระยะ สาม บี ก็จะอยู่ที่ สามสิบถึงสี่สิบสี่ การดูแลก็จะต่างกันแล้วค่ะ และถ้าเป็นระยะที่สี่ ค่า จี เอฟ อาร์ ก็จะอยู่ที่ สิบห้าถึงยี่สิบเก้า นะคะ และระยะที่ห้า ค่า จี เอฟ อาร์ จะน้อยกว่า สิบห้า แล้วล่ะค่ะ คุณหมอก็จะคุยเรื่องฟอกไตในระยะนี้นะคะ คนส่วนใหญ่ก็จะมาทราบว่าเป็นไตวายเนี่ยตอนที่ระยะที่สี่แล้วก็ระยะที่ห้าแล้วนะคะ ระยะแรกๆจะจะไม่ทราบ ทีนี้ถ้าจะทำยังไงถึงจะรู้ได้ตั้งแต่ไตเสื่อมในระยะแรกๆนะคะ เราก็ต้องรู้ก่อนว่าเรามีความเสี่ยงหรือไม่นะคะ มีความเสี่ยงหรือไม่ที่จะเป็นโรคไต ถ้ามีความเสี่ยงและไป หาคุณหมอก็ขอตรวจค่าไตด้วยแบบนี้จะสามารถที่จะฟื้นฟู ฟื้นฟูไตได้ง่าย แล้วก็ได้เร็วกว่าที่จะรอให้ไประยะสี่ระยะห้านั่นเองนะคะ แต่ว่าคนส่วนใหญ่ไม่ทราบ ไม่ทราบว่าเป็นไตวายจนกระทั่งมีอาการแล้วนะ คนที่มีความเสี่ยงอย่างเช่นเบาหวานไขมันความดันเกาต์แบบนี้ ควรจะตรวจติดตามค่าไตด้วยค่ะ ควรจะติดตามค่าไตนะคะ ตามรอบที่ไปหาหมอ สามเดือน หกเดือน หรือว่าหนึ่งปีแบบนี้นะคะ ลองไปตรวจดูแล้วก็ขอถ้าคุณหมอไม่ตรวจก็อาจจะถามคุณหมอไปนะคะว่าขอตรวจค่าไตได้ไหม เพื่อที่จะดูว่าไตเราเสื่อมหรือยัง เพราะว่าโรคที่ระดากล่าวมานะคะ เบาหวานไขมันความดัน อ่า เกาต์ พวกนี้จะนำมาก่อน นำมาก่อนก่อนที่ไตจะเสื่อม คนส่วนใหญ่ไม่ทราบก็จะมีกินยาอย่างเดียว โดยไม่ได้ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนะคะ และสุดท้ายก็คือไตเสื่อมนั่นเอง เพราะฉะนั้นถ้าใครที่เป็นโรคเหล่านี้แรกๆ ระดาแนะนำว่า ให้ขอคุณหมอตรวจค่าไตด้วยนะคะ ตรวจค่าไตเพื่อที่จะดู แล้วก็ทราบในระยะแรกๆ ไม่ต้องรอให้ไประยะสี่ระยะห้า ทีนี้คำถามที่ว่าไตวายระยะสุดท้ายหายได้ไหม ถ้าในทางการแพทย์นะคะ ในทางการแพทย์จะบอกว่าฟอกไตอย่างเดียว แต่จริงๆแล้วมันก็จะมีเขาเรียกว่าแพทย์ทางเลือกนะคะ แล้วก็การปฏิบัติตัวเพื่อให้ไตของเราเนี่ยคือชะลอการฟอกไตหรือสามารถที่จะยกระดับขึ้นอ่าก็คือฟื้นฟูขึ้น อย่างเช่นอาจจะอยู่ที่ระยะที่ห้ามาเป็นระยะที่สี่หรือระยะที่สามได้ แต่นั่นหมายถึงว่าไม่ใช่ทุกคน จะขึ้นอยู่กับว่าท่านมีโรคร่วมอะไรบ้างผู้ป่วยอายุเท่าไหร่นะคะ การที่จะฟื้นฟูได้มากหรือน้อย ไม่สามารถบอกได้นะคะ ก็คือขึ้นอยู่กับรายบุคคล ขึ้นอยู่กับผลเลือด ขึ้นอยู่กับการปฏิบัติตัวนะคะ แล้วก็โรคร่วมด้วย เพราะฉะนั้นการปรึกษาเนี่ยถึงต้องเป็นรายบุคคล แล้วก็ดูผลเลือดร่วมด้วยนะคะ แล้วก็การที่อาจจะให้ท่านปฏิบัติตัวแต่ละคนนั้นนะก็คือขึ้นอยู่กับผลเลือดนั่นเองค่ะ ถ้าเราทราบแบบนี้แล้ว เราก็จะสามารถที่จะสามารถที่จะฟื้นฟูไตนะคะ ชะลอการเสื่อมของไตหรือชะลอการฟอกไตได้นั่นเองค่ะ แต่ว่าคำว่าหายนะคะคำว่าหายของไตระยะที่ห้าหรือไตวายระยะสุดท้ายเนี่ย มันจะไม่มีคำว่าหาย เพราะไตเสื่อมไปเยอะแล้ว แต่จะมีว่า สามารถที่ค่าไตจะดีขึ้นได้เท่าไหร่ อย่างเช่นจากระยะที่ห้านะคะ ก็มาระยะที่สี่ ระยะที่สาม อย่างเช่น จี เอฟ อาร์ อาจจะอยู่ที่ สิบสอง สิบสาม อ่า และ จี เอฟ อาร์ ขึ้นมา ยี่สิบ แบบนี้ อันนี้ได้นะคะ แต่เราจะไม่มีคำว่า อ๋อ โรคไตหายไปแล้วแบบนี้ค่ะ เพราะก็เกิดการเสื่อมไปถึงระยะที่ห้าแล้ว การที่จะไประยะที่หนึ่งเหมือนคนปกตินี่ก็ค่อนข้างยากนะคะ ถ้าเป็นไตวายเรื้อรังนะคะ ถ้าเป็นไตวายเรื้อรังจะยากมากที่จะไปสู่ระยะสองกับระยะหนึ่ง แต่ถ้าไตวายเฉียบพลัน ไตวายเฉียบพลันสามารถที่จะไปได้ คือสามารถที่ไประยะสองระยะหนึ่งได้ แต่นั่นหมายถึงว่าขึ้นอยู่กับก่อนที่ไตวายเฉียบพลันนั้น ค่าไตอยู่ที่เท่าไหร่ สมมติว่าก่อนที่ไตวายเฉียบพลันอยู่ระยะหนึ่งอยู่ แล้วเกิดอุบัติเหตุหรือว่าเกิดอะไรบางอย่างผิดปกติกับร่างกายทำให้เกิดไตวายเฉียบพลันไประยะห้า อันนี้ก็สามารถที่กลับไประยะหนึ่งได้นะคะ แต่ถ้าไตวายเรื้อรังจากโรคต่างๆ เช่นเบาหวานไขมันความดันเกาต์แบบนี้นะคะ อันนี้จะยากที่จะไปสู่ระยะที่หนึ่ง แต่สามารถที่จะฟื้นฟูความเสื่อมของไตหรือว่าชะลอการฟอกไตได้นั่นเองค่ะ บางท่านจะได้ยินคุณหมอว่า อุ้ยไม่หายหรอกก็สุดท้ายก็ฟอกไตนะคะ ให้กินยาไป กินยาตามอาการ กินยาตามอาการไปนะคะ แล้วก็คุมอาหาร แต่สุดท้ายแล้วก็ไปสู่การฟอกเกือบทุกคนนะคะ เกือบทุกคนถ้าเกิดว่าคนนั้นไม่ได้มาศึกษาแพทย์ทางเลือก หรือว่าการคุมอาหารอย่างจริงจัง ทานยาอย่างเดียวก็จะไปสู่การฟอกไตได้นั่นเองค่ะนะคะเพราะฉะนั้นคำว่าไตวายระยะสุดท้ายหายได้ไหมขึ้นขึ้นอยู่กับตัวผู้ป่วยเองขึ้นอยู่กับผลเลือดอาการโรคร่วมและการปฏิบัติตัวนะคะแต่ว่าท่านสามารถที่จะไม่ไปสู่การฟอกไตได้นะคะถ้าท่านตั้งใจที่จะทำจริงๆเพราะว่าระดามีเคสหลายเคสเลยนะคะที่ดูแลอยู่ ให้คำแนะนำเรื่องอาหารนะคะและบางท่านจำเป็นที่จะต้องใช้สารอาหารเสริมรูปแบบเจลอูมิกับฮาร์ทเข้าช่วยด้วยอันนี้ก็จะเห็นผลชัดเจนเพราะว่าบางท่านน่ะมีเวลาแค่หนึ่งเดือนบางท่านมีเวลาแค่หนึ่งเดือนแล้วคุณหมอบอกว่าจะต้องฟอกไตเพราะนั้นจะต้องเข้มข้นในการคุมอาหารมากๆเลยนะคะอาหารที่คุมนะคะในกลุ่มโปรตีนโปรตีนแล้วก็อาหารกลุ่มผักผลไม้ที่มีโพแทสเซียมนะคะแล้วก็พวกกลุ่มอาหารสำเร็จรูปต่างๆที่มีฟอสฟอรัสสูงรวมไปถึงพวกเครื่องปรุงต่างๆที่มีโซเดียมนะคะเค้กเบเกอรี่ต่างๆอันนี้คือต้องคุมนะคะเพื่อนๆท่านไหนที่ต้องการข้อมูลว่าท่านควรจะคุมอาหารยังไงก็สามารถไลน์มาที่ระดาได้เลยนะคะที่ ไลน์ ไอ ดี แอท gelbyrada ค่ะเดี๋ยวระดาขึ้นให้นะคะสามารถที่จะ ส่งข้อมูลนะคะผลตรวจเลือดผลตรวจเลือดของท่านล่าสุดมาให้ระดาได้เลยนะคะถ่ายรูปชัดๆนะคะถ่ายรูปผลเลือดชัดๆทุกหน้านะคะที่มีอยู่เป็นผลเลือดล่าสุดส่งมาที่ ไลน์ ไอ ดี แอท gelbyrada ได้เลยค่ะเราจะดูแล้วก็แนะนำกลับไปให้นะคะว่าท่านควรจะควบคุมอาหารยังไงและจำเป็นที่ต้องทานเจลยังไงบ้างเพื่อที่จะฟื้นฟูนะคะสำหรับเพื่อนๆที่ที่ทานอูมิกับฮาร์ทอยู่ระดาก็อยากจะให้ทานแนะนำทานต่อเนื่องนะคะแล้วก็พอถึงรอบหาหมอก็ส่งผลเลือดมาได้เลยค่ะนะเดี๋ยวระดาให้ดูสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่รู้จักนะคะ อ่าเพื่อนๆที่ยังไม่รู้จักอูมิกับฮาร์ทนะคะอูมิซองสีเขียวค่ะอูมิจะช่วยในการฟื้นฟูเซลล์ไตนะคะและลดการอักเสบในร่างกายอูอูมิมีอ่าอูมิก่อน อูมิมีสารสกัดที่ชื่อว่าฟูคอยแดนะคะที่เป็นส่วนผสมหลักเลยแล้วก็มีงานวิจัยมากมายนะคะที่ช่วยฟื้นฟูร่างกายตั้งอ่ามีฟื้นฟูร่างกายแปดระบบเลยนะคะในร่างกายของเราไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการลดการอักเสบนะคะหรือว่าฟื้นฟูเซลล์ตับไตแบบนี้นะคะอ่าอูมิซองสีเขียวและไตกับหัวใจเป็นเรื่องเดียวกันค่ะเกี่ยวเนื่องกันเราจึง แนะนำนะคะ ฮาร์ทอีกตัวหนึ่งนะคะ HRT หรือว่า ฮาร์ท เพื่อที่จะช่วยดูแลไขมันความดันหัวใจนะคะให้กับผู้ที่เป็นไตเสื่อมก็จะได้ผลดีถ้าเพื่อนๆดูแลผู้ป่วยไตเสื่อมอยู่นะคะจะเห็นว่าถ้าเป็นไตเสื่อมอยู่คุณหมอจะจ่ายยาไขมันนะคะจะจ่ายยาไขมันให้เพราะว่า ห่วงเรื่องเส้นเลือดตีบตันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเส้นเลือดหัวใจหรือเส้นเลือดสมองก็คุณหมอก็ต้องจ่ายยาไขมันไว้ทั้งๆที่บางท่านไขมันไม่สูงก็จะได้ยาลดไขมันเช่นเดียวกันนะคะ เพราะฉะนั้นในส่วนของสารอาหารธรรมชาติเองเราก็เลยแนะนำสองตัวนี้ค่ะ คืออูมิกับฮาร์ทนะคะ เพื่อนๆท่านไหนที่สนใจนะคะ ก็สามารถที่จะทักไลน์รดาเข้ามาได้เลยค่ะ ที่ ไลน์ ไอ ดี แอท gelbyrada นะคะรดายินดีให้คำปรึกษาทุกท่านเลยนะคะว่าท่านเหมาะสมที่จะทานอาหารนะคะ อาหารประจำวันที่เราทานนี่แหละค่ะ คุมยังไงนะคะ และจำเป็นที่ต้องทานเจลหรือไม่อย่างไรนะคะสำหรับวันนี้รดาฝากไว้เพียงเท่านี้ค่ะเพื่อนท่านไหนที่มีคำถามอื่นๆนะคะ ก็ช่องทางเดียวกันได้เลยนะคะ ไลน์ ไอ ดี แอท gelbyrada ค่ะ ยังไงเจอกันไลฟ์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ